วันนี้ฟุตบอลหนึ่งคู่ครับยินดีนำเสนอมากๆจริงๆครับ ดูจากภาพรวมแล้วเนี่ยความเสถียรของเขาเนี่ยมีโอกาสที่เขาเนี่ยจะเปิดบ้านครับเบียดคว้าชัยน้อยๆ1ประตูครับทุกคนครับ เป็นคู่ระหว่างทางด้านของงูใหญ่อินเตอร์มิลานครับวันนี้เปิดบ้านครับเจอหงส์แดงลิเวอร์พูลนั่นเองทุกคนครับ คู่นี้ผมดูจากกำแพงก่อนนะครับ บอกตรงนะกำแพงที่งูใหญ่เปิดมาในเกมนี้เนี่ย ผมบอกตรงว่าลิเวอร์พูลไม่ได้กลัวเลยครับเปิดมาแค่ปอเสมอเองครับซึ่งโอกาสเนี่ยมันก็ 50-50 ใช่ไหมครับเหมือนเป็นบอลสามหน้าด้วยซ้ำครับ ประกอบกับสถิติที่ลิเวอร์พูลเนี่ยบุกมาเยือนสามอย่างนี้นะฮะลิเวอร์พูลเนี่ยบุกมาชนะได้รวดทั้ง2เกมในที่แห่งนี้เลย แต่เกมนี้เนี่ยต้องยอมรับจริงๆครับว่างูใหญ่อินเตอร์มิลานเนี่ย เขามีฟอร์มการเล่นที่เสถียรกว่าลิเวอร์พูลณตอนนี้ชัดเจนครับ เกมรับเนี่ยแข็งแกร่งมากมีวินัยสุดๆครับ3เกมล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยเสียลูกเดียวครับและแนวรุกเนี่ยทั้งลาตาโร่ครับทั้งมาคุตตุลามครับเสียตูครับจากการลงเล่น3นัดทุกคนยิงระเบิดระเบ้อจริงๆครับส่วนลิเวอร์พูลเราเนี่ยโอ้โหทุกคนครับ กำลังอยู่ในช่วงวิกฤตเลยครับทั้งฟอร์มในสนามปัญหาเรื่องโมซาลาห์อีกครับที่โดนแบน3เกมครับเกมนี้ก็ไม่ได้บินมาด้วย ตอนนี้ลิเวอร์พูลบอกตรงครับว่าประสบปัญหาทั้งนอกและในสนามเลยซึ่งเกมนี้ไม่พร้อมจะเล่นจริงๆครับสุดท้ายแล้วเนี่ยกับการที่ดูพร้อมกว่าผลงานเสถียรกว่าครับเกมในบ้านตัวเองด้วยครับจึงมีโอกาสที่วันนี้เนี่ยงูใหญ่อินเตอร์มิลานครับเบียดคว้าชัยได้เหนือลิเวอร์พูลครับอย่างน้อย1ประตูไว้ยิงตัวจัดหนักจัดเต็มครับอาจย้อนแย้งหัวจิตหัวใจตัวเองไปหน่อยแต่ด้วยการที่มันคือการลงทุนครับวันนี้จัดไปที่งูใหญ่อินเตอร์มิลานชอบต่อมาทุกท่านสวัสดีครับ